สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรแมนยูได้เริ่มเจรจากับสโมสรไบรตันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคาร์ลอส บาเลบ้ากองกลางดาวรุ่งชาวแคเมรูนวัย 20 ปีซึ่งถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ โดยว่ากันว่าทางฝั่งแมนยูนั้นยังไม่ได้กำหนดราคากลางในใจสำหรับการยื่นข้อเสนอแต่ทางไบรตันนั้นก็มีตัวเลขประเมินภายในใจแล้วว่าจุดยืนของสโมสรคือไม่ต้องการขายบาเลบ้าออกจากทีมแต่ถ้าว่าหากเปลี่ยนใจได้เนี่ยราคาแพ็กเกจทั้งหมดก็จะรวมอยู่ที่ประมาณ120 ล้านปอนด์ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ120 ล้านปอนด์แม้ว่าจะเป็นตัวเลขมหาศาลแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งสโมสรแมนยูกำลังเดินหน้าในดีลนี้อย่างจริงจังและมั่นใจว่านักเตะจะตอบรับข้อเสนอโดยมองว่าบาเลบ้าเนี่ยมีความพร้อมที่จะย้ายมาทีมแม้ต้นสังกัดใหม่จะไม่มีฟุตบอลยุโรปให้ลงเล่นในฤดูกาลหน้าก็ตามซึ่งนี่ถือเป็นกลยุทธ์ที่แมนยูนั้นใช้ในการเจรจาโดยพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเตะและก็กดดันให้ต้นสังกัดนั้นเจรจากับนักเตะเอง คาร์ลอส บาเลบ้านะครับก็เพิ่งย้ายมาจากเรียวมาอยู่กับไบรตันในปี 2023 และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแดนกลางด้วยพละกำลังการตัดบอลและก็ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายจนกลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปการดึงตัวเขาไปร่วมทีมเนี่ยอาจจะทำให้สโมสรแมนยูมีมิดฟิลด์ตัวรับที่แข็งแกร่งระยะยาวแต่ทว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องฝ่าด่านค่าตัวมหาศาลที่ไบรตันนั้นตั้งเอาไว้ซะก่อนนะครับยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับสื่อเบื้องต้นเนี่ยยังได้รายงานเสริมเพิ่มเติมอีกว่าถ้าเกิดทางสโมสรไบรตันโกงราคาคาร์ลอส บาเลบ้าสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเขานะครับอาจจะถอนตัวจากดีลนี้แล้วไปมองหามิดฟิลด์ตัวรับคนอื่นแทนก็ได้ในราคาที่เหมาะสมที่พวกเขาจะจ่ายได้ก็ได้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยทางสโมสรแมนยูนั้นได้ให้ความสนใจคาร์ลอส บาเลบ้าอย่างเต็มกำลังและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางสโมสรแมนยูกำลังดูท่าทีของไบรตันก่อนว่าจะเอายังไงกันแน่นะครับโอ้โหค่าตัว120ล้านปอนด์นี้ทุกคนมันไม่ได้ถูกๆนะฮะมันแพงมากเลยนะถ้าเกิดจะเอาจริงๆเนี่ยผมว่าโอ้โหแมนยูต้องติดหนี้มหาศาลเลยไหนก็จะบริหารนั่นนี่แย่ไปหมดนะฮะในส่วนนี้ผมอยากให้บอร์ดบริหารนั้นต้องคิดดีๆนะครับว่าจะเอาหรือไม่เอาดีแต่ถ้าสำหรับผมนะมันสูงเวอร์เกินไปเนี่ยผมก็ถอนตัวละผมไม่เอาละมันแพงเกินไปเราไปหาซื้อมิดฟิลด์ดาวรุ่งมาดีกว่าในราคาที่มันพอเหมาะพอควรดีกว่านะครับอย่าไปใช้ของแบรนด์เนมอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับบางทีของแบรนด์เนมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้การันตีว่ามันดีจริงๆนะครับผมในส่วนนี้ก็ต้องคิดนะฮะอ่ะอันนี้ก็ตามรายงานจากเบนจาคอบแล้วก็ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเบลนะครับที่ออกมารายงานว่า ในการประชุมร่วมกับทีมงานรูเบน อโมริมนั้นได้ย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการผู้เล่นที่มีความตั้งใจและความปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะอยู่กับสโมสรแมนยูเท่านั้นไม่ใช่เพียงแค่มองสโมสรเป็นทางผ่านหรือโอกาสชั่วคราวอโมริมนั้นยกตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือ bruno ฟ ร์นันเดสกัปตันทีมแมนยูซึ่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงมหาศาลจากสโมสรอัลฮิลาลสโมสรดังในลีกซาอุดิอาระเบียแม้ว่าข้อเสนอนั้นจะทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันหลายเท่าตัวแต่ bruno นั้นกลับเลือกที่จะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปโดยรูเบน อโมริมนั้นชื่นชมการตัดสินใจครั้งนี้ของ bruno ว่าเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีความผูกพันและภาวะผู้นำที่ควรได้รับความเคารพจากทั้งเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลโดยการตัดสินใจของเขาจะสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงนะจ๊ะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่า ก่อนหน้านี้นะครับที่เบนจามินเชสโกจะย้ายมาสโมสรแมนยูเนี่ยเบนจามินเชสโก้นะครับเคยบรรลุข้อตกลงกับแมนยูเรียบร้อยแล้วและทางนิวคาสเซิลนั้นรู้ดีนะครับว่าทั้งสองเนี่ยสามารถเจรจากันตกลงเรียบร้อยแต่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นนิวคาสเซิลนะครับจะไม่ยอมถอดใจเพราะนิวคาสเซิลหลังจากที่รู้ว่าเขาดีลกันสำเร็จใช่ไหมฮะนิวคาสเซิลก็ได้ยื่นข้อเสนอใหม่ไปหลายครั้งกับสโมสร RB เลซิกโดยมีการปรับเงื่อนไขให้ดีขึ้นกว่าเล็กน้อยทั้งในส่วนของค่าตัวและในส่วนของค่าเหนื่อยพร้อมกับเพิ่มตัวเลขเงินเดือนที่สูงกว่าข้อเสนอจากแมนยูอย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามนะครับในวินาทีนั้นทางเบนจามินเชสโก้กลับปฏิเสธทุกข้อเสนอจากนิวคาสเซิลโดยให้เหตุผลชัดเจนว่าความตั้งใจของเขาก็คือการย้ายมาค้าแข้งที่ถิ่น oldtrafford เท่านั้นโดยเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรแมนยูได้นำเรื่องนี้นะครับมาเล่าให้พนักงานฟังภายในการประชุมภายในของสโมสรเนี่ยพร้อมกับกล่าวชื่นชมเชสโก้อย่างมากนะครับว่าเป็นตัวอย่างของผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่แท้จริงในการจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ระยะยาวสโมสรนะจ๊ะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซูรี่ทอนะครับที่ออกมารายงานว่า นุสแซมาสราอุยเป็นแบ็กทีมชาติโมร็อกโกของแมนยูมีโอกาสสูงที่จะพลาดการลงเล่นในสนามในเกมที่แมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเนื่องจากเจ้าตัวนั้นยังอยู่ในช่วงการฝึกซ้อมแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายโดยก่อนหน้านี้นะครับมาสราอุยได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างเกมทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา ซึ่งสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางสโมสรเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่า อาการบาดเจ็บดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงอาการเล็กน้อย ไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นต้องพักยาว ในเวลานี้นะครับนักเตะกำลังอยู่ระหว่างการทำงานอย่างหนักร่วมกับทีมแพทย์ และก็ทีมโค้ชฟิตเนสเพื่อเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกาย และเรียกความฟิตให้กลับมาพร้อมลงสนามโดยเร็วที่สุด ซึ่งเป้าหมายก็คือการกลับมาช่วยทีมให้ได้ในเกมถัดไปหลังจากที่เปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเวลนะครับที่ออกมารายงานว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกโอมาเบอร์ราดาได้กล่าวปราศัยต่อทีมงานสุนทรพจน์ของเขา มาพร้อมกับวิดีโอประวัติศาสตร์ของยูไนเต็ดซึ่งเขาพูดถึง 3 สิ่งสำคัญได้แก่ 1. ตาสัญลักษณ์สโมสร 2. ความกล้าหาญและ 3 ก็คือจิตวิญญาณ และนอกเหนือจากการกล่าวปราศัยของโอมาเบอร์ราดาแล้วนะครับเหล่าพนักงานของสโมสรทุกคนยังได้รับกระติกน้ำโลหะที่แกะสลักข้อความว่าสัญลักษณ์สโมสรที่มันเกี่ยวกับความกล้าหาญแล้วก็จิตวิญญาณ ซึ่งในกระป๋องน้ำโลหะที่แจกไปเนี่ยพวกเขาก็จะมี QR code ที่ติดอยู่ข้างกระป๋องนะครับ โดยซึ่งไอ้เจ้า QR code ตรงนี้แหละนะครับ เราบริหารแมนยูเนี่ยได้ขอให้บรรดาเจ้าหน้าที่ภายในสโมสรนั้น สแกน QR code นะครับเพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ 3 เสาหลักที่ทางโอมาเบรดาเพิ่งกล่าวไป โดยการแสดงความคิดเห็นครั้งนี้นะครับ จะไม่บอกชื่อ จะไม่บอกอายุ จะไม่บอกอะไรทั้งนั้น แต่ทว่ามันจะไปเด้งขึ้นจอใหญ่นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นเลย ว่าอยากจะให้เสริมให้แก้ไขตรงไหนปรับปรุงอะไรยังไงบ้าง โดยภาพรวมแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าคำตอบของการสแกนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำตอบคล้ายคลึงกันนะครับ ก็คือให้สโมสรนั้นเลิกขี้เหนียวสักทีเถอะ และพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไว้ใจผู้บริหารสโมสรแมนยูขนาดนั้น เนื่องจากว่าผู้บริหารสโมสรแมนยูเนี่ยมีความไม่มั่นคงนะครับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ เวลามันผลอะไรมันออกมาในสนามมันแย่เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนสตาฟโค้ชเปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พวกเขาเลยไม่ค่อยจะไว้ใจผู้บริหารไม่รู้ว่าจะมาไล่พวกเขาออก ตอนไหน ไม่รู้ว่าจะปรับปรุงอีกตอนไหน ตัดเงินเดือนตอนไหนในส่วนนี้นะครับ มันก็เป็นความคิดเห็นจากเหล่าพนักงานนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็เป็นภาพรวมที่เขาตอบมานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่า ตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยให้ความสำคัญกับการหากองกลางเป็นอันดับแรก และก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดปิดดีลเซ็นสัญญากับกองกลางหรือมิดฟิลด์ได้ พวกเขาจะไม่มีการดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาสู่ทีม แต่ถ้ามีโอกาสนะครับ พวกเขาเนี่ยก็อาจจะดึงเซเน่ ลาเมนผู้รักษาประตูดาวรุ่งมาเป็นผู้รักษาประตูแทนอังเดโอนาน่าก็ได้ ส่วนในกรณีของดอนนารุม่านั้นตัดทิ้งได้เลย เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันยากมากเพราะว่าสโมสรแมนซิตี้ก็จ่อที่จะปิดดิลดอนนารุม่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Sky Sport News นะครับที่ออกมารายงานว่าลาสมุสฮอยลุนกองหน้ารุ่งของแมนยูนั้นเปิดใจรับโอกาสการย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรเอซีมิลานหลังจากสโมสรดังเนี่ยได้เริ่มพิจารณาแล้วก็เจรจากับเอเย่นส่วนตัวแล้วซึ่งว่ากันว่าตอนนี้เอซีมิลานนั้นเตรียมเดินหน้าเร่งพูดคุยกับแมนยูเกี่ยวกับข้อตกลงยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดเพื่อดึงลาสมุสฮอยลุนไปร่วมทีมก่อนตลาดนักเตะจะปิดแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ได้มีเพียงแค่สโมสรเอซีมิลานสโมสรเดียวที่สนใจเพราะยังมีสโมสรใหญ่อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่คอยจับตามองสถานการณ์ของฮอยลุนอย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันซึ่งอาจจะสร้างการแข่งขันแย่งตัวในตลาดนักเตะรอบนี้เผลอๆราคาของฮอยลุนเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นจากแต่ก่อนก็ได้นะครับประมาณอย่างเช่นเขาตีไว้30ล้านใช่ไหมก็อาจจะเพิ่มเป็น35 36อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรโรม่าได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวจดอน sancho จากแมนยูด้วยมูลค่า 20 ล้านปอนด์โดยเป็นดีลยืมตัวพร้อมออปชั่นบังคับซื้อขาดซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวถูกกำหนดให้สามารถบรรลุข้อตกลงได้ง่ายเพื่อความสะดวกในการซื้อถาวรในอนาคตทั้งนี้การตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังขึ้นกับสโมสรแมนยูและก็ทีมงานของ sancho ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าปีกชาวอังกฤษรายนี้นะครับยังไม่สนใจย้ายไปเล่นในลีกตุรกีณเวลานี้แต่เบื้องต้นดูเหมือนว่านักเตะเองก็เหมือนจะมีการแง้มใจเล็กน้อยที่จะย้ายไปร่วมทีมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่า แม้สื่อจากประเทศแคเมรูนเนี่ยจะรายงานว่าทางแมนยูนั้นได้ตกลงค่าตัวกับไบรตันได้แล้วอยู่ที่ 96 ล้านปอนด์แต่ในความเป็นจริงแล้วการเจรจานั้นยังไม่เสร็จสิ้นและทางไบรตันเองก็ยังอยากจะเก็บนักเตะคนนี้เอาไว้จนถึงปี 2026 ซึ่งว่ากันว่าทางฝั่งแมนยูก็ยังเดินหน้าเต็มที่แต่ดีลนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาขายผู้เล่นบางคนอย่างเช่น garnacho sancho แอนโทนีเพื่อหาเงินเสริมทัพหรือเสริมงบประมาณเสียก่อนในการที่จะปิดดีลบาเลบ้าและดูเหมือนว่าทางบาเลบ้าเนี่ยก็มีใจนะครับที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับสโมสรแมนยูและก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องสัญญาส่วนตัวอีกด้วยแต่ปัญหาหลักๆในตอนนี้มันก็คือทางสโมสรแมนยูและก็สโมสรไบรตันยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวของบาเลบ้าได้ก็เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะครับทางโรมาโน่ยังได้รายงานเพิ่มเติมว่า ถ้าแมนยูพลาดการเซ็นสัญญากับบาเลบ้าทางสโมสรแมนยูเองก็มีแผนสำรองไว้เช่นกันนั่นก็คือมอร์เทนยูมานกองกลางทีมชาติเดนมาร์กจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่เคยร่วมงานกับกุนซืออย่างรูเบนอโมริมมาก่อนโดยทางแมนยูนั้นพร้อมเสนอ50ล้านปอนด์ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งถือว่าราคานี้เนี่ยจะถูกเป็นครึ่งต่อครึ่งต่อราคาของบาเลบ้าและดูเหมือนว่าถ้าแมนยูยื่นจริงๆทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนเองก็เหมือนจะยอมลดราคาได้ถ้าได้โบนัสเพิ่มเติมซึ่งถ้าหากว่าสโมสรไบรตันยังจะโกงราคาค่าตัวของบาเลบ้าสูงขึ้นไปอีกทางฝั่งแมนยูนั้นอาจจะยอมถอนจากดีลบาเลบ้าและหันไปหามอนเทนยูสมานของสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นได้ก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ